โอเคค่ะ เดือนเมษาแล้วกำลังจะถึงเทศกาลสงกรานต์นะคะสำหรับสาวๆท่านไหนที่ plan เล่นน้ำไว้นะคะ ก็อย่าลืมเช็ครอบเดือนด้วยนะ ถ้ารอบเดือนมาช่วงสงกรานต์เดี๋ยวจะหมดสนุกเอานะคะสำหรับใครที่ต้องการเลื่อนประจำเดือน เพื่อไม่ให้มันไปชนช่วงสงกรานต์ค่ะ ตอนเนี้ยมันมียาเลื่อนประจำเดือนแล้วนะ เราสามารถเลื่อนการเป็นประจำเดือนออกไปได้อ่ามันจะมี สอง วิธีเนาะสำหรับคนที่กินยาคุมอยู่แล้ว กับคนที่ไม่ได้กินยาคุม เดี๋ยวเภสัชจะอธิบายให้ฟังง่ายๆในคลิปนี้นะคะสำหรับคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามเภสัชฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจให้เภสัชด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะวิธีการใช้ยาเลื่อนประจำเดือนนะคะ ก็คือเภสัชแนะนำว่าให้เราเช็ควันที่เมนเราจะมาก่อนเนาะถ้าใครใช้แอปก็ดูในแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ หรือว่าใครจดวันที่รอบเดือนจะมาไว้ก็ให้เตรียมตัวล่วงหน้าก่อนอย่างน้อย สาม วันที่เมนเราจะมานะคะ แล้วก็ไปร้านขายยาใกล้บ้านเนาะแจ้งเภสัชว่าขอซื้อยาเลื่อนประจำเดือนหน่อยค่ะ อันนี้เราจะเริ่มกินยาเลื่อนประจำเดือนก่อน สาม วันที่ประจำเดือนเราจะมานะคะ โดยยาเลื่อนประจำเดือนเนี่ยจะเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งค่ะ ที่เป็นตัวที่ชื่อว่านอร์ทิสเทอโรนเนาะ อันนี้จะเป็นตัวที่กินก่อนที่เมนจะมา สาม วันแล้วใช่ไหม แล้วก็จะกินตามน้ำหนักตัวด้วยค่ะ ถ้าสาวๆคนไหนน้ำหนักตัวน้อยกว่า หกสิบ มิลลิกรัม ก็คืออยู่ในช่วง ศูนย์ถึง ห้าสิบเก้า กิโลกรัมเนี่ยค่ะ จะกินยานี้วันละสองครั้ง ก็คือเช้ากับเย็นเนาะ แล้วก็ถ้าใครที่น้ำหนักเกิน หกสิบ กิโลกรัม หรือว่าตั้งแต่ หกสิบ เป็นต้นไปเนี่ยค่ะ จะกินเช้าเที่ยงเย็นค่ะ โดยเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะกินไปจนถึงวันไหนใช่ไหม คือมันจะมี สอง วิธีการนะคะ คือตาม guideline เนี่ยค่ะ คือเราสามารถหยุดยาได้ก่อน สอง วัน ที่เราต้องการให้เมนมันหยุด สมมติจะเล่นสงกรานต์ใช่ไหม เราก็หยุดได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม หรือวันที่ สิบสี่ ที่ต้องการให้เมนมันหยุดประมาณช่วงวันที่ สิบห้า หรือวันที่ สิบหก อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้เหมือนกัน แต่ในทางปฏิบัติเภสัชบางท่านอาจจะให้เราทานไปจนถึงวันสุดท้ายที่เราแบบไม่ต้องการให้เมนมาเลย อย่างเช่นตอนสงกรานต์ก็กินไปจนถึงวันที่ สิบห้า เลย พอวันที่ สิบห้า เราหยุดกินยาคุมปุ๊บ เมนเราก็จะมาประมาณอีก สองถึงสาม วันค่ะ เมนก็จะมาตามปกติเนาะ แต่ผลข้างเคียงสำหรับการทานยาคุมเลื่อนประจำเดือนนะคะ คือมันจะทำให้รอบเดือนเรามาแบบเป็นไซเคิลใหม่เลยค่ะ รอบเดือนจะไม่ตรงกับรอบเดิมเนาะ แล้วก็อาจจะมีเลือดออกกระปิดกระปอย หรือว่าเลือดออกผิด ปกติจากรอบเดือนเดิมของเราได้ เป็นผลข้างเคียงมาจากการทานยาเลื่อนประจำเดือนนะคะ แต่ว่าถ้าสาวๆท่านไหนที่กำลังกินยาคุมกำเนิดแบบรายเดือนอยู่ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อยาเลื่อนประจำเดือนนะคะ เดี๋ยวเภสัชจะแนะนำวิธีการใช้ยาคุมเพื่อเลื่อนประจำเดือนออกไปเนาะ อันดับแรกถ้าเรากินยาคุมแบบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดค่ะ ให้เรากินยาคุมต่อโดยไม่ต้องเว้นยา เจ็ด วัน ครบ ยี่สิบเอ็ด เม็ดปุ๊บก็ไปขึ้นแผงใหม่ได้เลย ไม่ต้องเว้น เจ็ด วันก่อนขึ้นแผงใหม่เนาะ ประจำเดือนเราก็จะไม่มา สำหรับสาวๆที่ทานเป็นแบบ ยี่สิบแปด เม็ด ไม่ว่าจะเป็น สี่ วัน ที่มีเม็ดแป้ง หรือว่า เจ็ด วันที่มีเม็ดแป้งค่ะ เราก็จะข้ามเม็ดแป้งนั้นไปเลย ก็คือพอถึงหมดเม็ดยาปุ๊บ เราไปซื้อแผงใหม่โดยที่เราไม่ต้องกินเม็ดแป้ง แบบนี้ประจำเดือนเราก็จะไม่มา โดยไม่ต้องเสียเงินซื้อยาเลื่อนประจำเดือนเพิ่มเลยค่ะ ทริคอีกอย่างหนึ่งคือการเลื่อนประจำเดือนเนี่ยไม่ควรใช้ยาเกิน สิบสี่ วันนะคะ สำหรับสาวๆท่านไหน ชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเภสัชด้วยนะคะ